สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุง Charoen9 แชนแนล อีกแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจริญจะมารีวิวนะครับ รีวิวตู้เชื่อม CO2 นะครับ ลุงเจริญก็สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ลุงเจริญแกะกล่องไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวนะครับ การเปิดนะครับ กว่าจะเปิดได้ก็ยากเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับ แกะกล่องไปแล้วใช้ยังไม่เป็นนะครับ ใช้ยังไม่เป็น เชื่อมก็ยังลำบากอยู่ดีครับ อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้หัวนะครับ หัว อันนี้มีเดือยสำหรับน่าจะเป็นแก๊สนะครับ แก๊สของ CO2 นะครับ เป็นแก๊ส อันนี้ก็สายลวดจะเชื่อมเข้าตรงนี้ครับ วิธีเทคนิคการต่อก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เราก็ดูตัวอย่างไปด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อ ตอนแรกแกะมาก็งงเลย อันนี้สายเมตร 80นะครับ อันนี้หัวมันนะครับ หัวมันอันนี้ ถ้าเราถอดนะครับ เราสามารถดึงด้วยก็ได้ครับ ดึงด้วยอย่างนี้นะครับ เราถอดมา เพราะมันไม่ได้เป็นเกลียวโดยตรงนะครับ มันเป็นขดสปริงหมุนเข้าไปนะครับ ทำเป็นเกลียวนะครับ ตัวเนี้ย เราก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดเข้าไป แต่ถ้าใส่ลวดนะ เราต้องถอดตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ธรรมดานะครับ หมุนตัวนี้ออกธรรมดานะครับ หรือว่าหมุนเหมือนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกา แล้วเราก็จะไปใส่ลวด ถอดเพื่อให้ลวดโผล่ออกมาก่อนนะครับ ถ้าลวดโผล่ออกมาเดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง แต่ระวังอย่าให้กระเด็นหายนะครับ <laughs> เล็กมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็วางให้ดีๆหน่อยนะครับ ว่าที่สถานที่มันรกรุงรังนะ ถ้าร่วงหายก็นั่งร้องไห้เลยนะครับ นั่งร้องไห้เลย เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ดูการใส่ลวดกันนะครับ ครับ ตอนเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ ลวด ไอ้ขดลวดตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันสอดไม่ได้นะครับ ลุงเจริญก็เลยถอดออกมาก่อน การถอดก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ เดี๋ยวถ้าเราต้องเอาออกมาก่อนแล้วค่อยสอดก่อน ลวดนี่ให้อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าอยู่ด้านบนอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ให้อยู่ด้านล่าง เอาหน้านี้หมุนเข้าไปนะครับ ให้อยู่ด้านล่าง แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาไปแล้ว มันงอเนาะ ลุงเจริญจะลองดันดูนะ บางทีถ้ามันงอมากมันก็จะไม่ติดนะครับ เวลาเราไปเลื่อนไปอ่ะ เดี๋ยวตัดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ครับ มันเป็นงอหงิกนิดนึง แต่ถ้าเราดัดเอาก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อความสะดวก ลุงเจริญก็จะตัดไปเลยเนี่ย เราก็เอาเนี่ยไว้ข้างล่าง เราก็สอดไปก่อน ตัวนี้ถ้าซื้อมามันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็ดึงตัวนี้งัดตัวนี้ลง แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นนะครับ ร่องตัวนี้มันมีสองอันนะครับ ร่องตัวนี้มันมีสองอัน มีร่องลวด 1 มิลนะครับ ลวด 1 มิลกับลวดร่องไอ้ ข้างนอกนี่ 1 มิลข้างใน 2.8 แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ เราสามารถหมุนตัวนี้ออกได้นะครับ หมุนตัวนี้ออก มันเหรียญนี่กลับได้นะครับ ดึงออกมา ดึงเหรียญนี่กลับมาแล้วหมุนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวลุงเจริญดูก่อน อ๋อ อันนี้ถูกแล้วครับ อันนี้หมุนเข้าไปข้างใน แล้วมันจะมีล็อกตรงนี้ด้วยนะ มีบ่าล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็บ่าให้ตรงเพราะมันจะได้หมุน เพราะตัวนี้เป็นมอเตอร์เนาะ สามารถกลับเหรียญได้ ถ้าเราใช้ลวด 1 มิลแล้วก็หมุนกลับหน้าเหรียญนี่นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปิดเข้าไปเหมือนเดิม หมุนเข้าไปนะครับ โอเค อันนี้เราตึงอย่าให้มันคลายนะครับ เราพยายามใส่อย่าให้มันคลาย อันนี้ก็ใส่เข้าไป ใส่ลวดเข้าไปเห็นบอกครับ แล้วก็มองตรงนี้ มันจะมีรูตรงนี้อีกทีหนึ่ง รูลวดขดสปริงเหมือนกันนะครับ ไอ้รูนี้มาจากสายเลยนะครับ ตัวนี้ต้องดัดให้ได้ มันจะเริ่มก็ตาไม่ค่อยดีละนะครับ เข้าได้แล้ว เราก็ดันเข้าไปนะครับ ดันลวด จนกว่ามันจะโผล่ข้างนี้นะครับ ลวดมันโผล่ข้างนี้แล้ว ทีนี้เราก็เอาม้วนเข้าไปเลยนะครับ ม้วน ตรงนี้มันจะเป็นบ่านิดหนึ่งนะครับ เป็นบ่า จะให้ดีเราก็นอนตะแคงนะ นอนตะแคงแล้วใส่นะครับ แล้วก็ค่อยจับอย่าให้ลวดมันคลายนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะครับ ทีนี้เรานอนตะแคงแล้ว นี่ก็ดันไปนะครับ เพราะลวดมันหนักครับ 5 กิโล แล้วก็เข้าบ่าแล้วครับ เข้าบ่าแล้วก็ดึงตรงนี้ออกก่อน เพื่อให้ลวดมันตึงนะครับ ระหว่างตึงนี่เราก็หมุน สามารถหมุนได้นะครับ พอมันเข้าที่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ล็อกเข้าไป มันจะมีบ่าล็อกของมันนะครับ แล้วก็สปริง สปริงนี้หนึ่งตัว หมุนเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือน็อก เอาไว้ล็อกเนี่ยนะครับ ทีนี้มันก็จะหมุนแล้ว พอหมุนเสร็จแล้ว เราก็ปิดตัวนี้นะครับ ปิดตัวนี้มาแล้วก็ล็อกนี่ขึ้น เดี๋ยวเราตั้งลวดตึงไม่ตึง พอเรากดสวิตช์ตัวนี้จะหมุนนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาใส่สายกันเลยนะครับ อันนี้หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลวดใส่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นท่อแก๊สนะครับ แก๊ส CO2 เข้ามา งั้นเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับ ดู หันด้านหน้ามาทางนี้ นี่พอได้นะครับ นี่เราก็ลวดนี้เข้าไปตรงนี้ก่อน เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูเดือยดูเดือยให้มันตรงนะครับ ดูเดือยนี่ตรงรูนี้ตรงรูเพื่อจะเชื่อมแก๊สนะครับ มาเข้าไปก่อน แล้วก็หมุนขยับขยับ นี่เข้าแล้วนะครับเขย่า ขยับไปสามรูแล้วก็ขันให้แน่นเลย ปึ๊บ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  โอเค อันนี้ก็ขันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องหาสวิตช์มาเสียบก่อน นี่หาปลั๊กไฟมาเสียบก่อนนะครับ เสียบปลั๊กไฟก่อนซึ่ง เสียบปลั๊กไฟเสร็จก็มาดู สวิตช์เปิดอยู่ข้างหลังเลยนะครับ อันนี้ไฟมันไม่ขึ้นแต่สวิตช์ติดแล้ว อันนี้เป็นสายแก๊สอาร์กอนแก๊สไอ CO2 ที่จะต่อเข้ากับ ลมนะเข้าตัดต่อเข้าถังนะครับ อันนี้เป็นโวลต์36 โวลต์นี่ไม่รู้ปลั๊กอะไร โอเค อันนี้ยังไม่ได้ใส่หัวแล้วก็กดสวิตช์ดูนะครับ ตัวนี้มันจะหมุนนะครับ ถ้ามันแน่นไปมันหมุนช้ามันตึงไปแล้วก็คลายน็อตนะครับ เห็นเปล่าพอเรากดสวิตช์นี่ลวดมันก็จะออกตามไปนะครับ มันช้าแล้วก็คลายนิดนึงเผื่อบางทีมัน เดี๋ยวมันช้าอย่างนี้แหละครับ พอเรากดสวิตช์หนึ่งมัน น่าจะอยู่ที่ตั้งรอบตัวนี้จะหมุนใช่ป่ะครับลูกล้ออยู่ตรงนี้นะ ลูกล้อตรงเนี้ยถ้าลวดเส้นใหญ่แล้วก็กลับตรงล้อที่ลุงเจริญบอกเมื่อกี้ มันเป็นคล้ายๆเหรียญคล้ายๆลูกปืนถอดมากลับหัว แล้วก็ด้านเส้นใหญ่เส้นเล็กไป อันนี้ใช้ลวดได้2ขนาดนะครับ โอเคนะครับ มันหมุนไปเรื่อยๆลวดก็จะมาเรื่อยๆแล้วครับ เพื่อความสะดวกเดี๋ยวเราทำสายให้ตรงดีกว่านะครับ นี่เราทำสายตรงๆนะครับเราทำสายตรงๆเพื่อลวดจะได้ไหลนะครับ แล้วเราก็มาดูย้อนให้ด้วย ดึงสายให้มันตรงแล้วกดสวิตช์ ดูนู่นหมุนด้วยนะครับ รอบมันช้าเหลือเกินมาดูใหม่ ถ้าเราเร่งไฟในรอบมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กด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 เนี่ย กดค้างไว้มันก็หมุนตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเชื่อมกัน มาแล้วมันใกล้มือแล้ว น่าจะโผล่แล้วใกล้โผล่แล้ว โผล่แล้วครับ อันนี้โผล่มาตรงนี้ละโผล่ปลายมาตรงนี้ละ ลวดมันโผล่มาแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ ที่จริงเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อให้สบายใจ แล้วเราก็เริ่มเพิ่งใช้นะครับ อันนี้เราก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หมุนไปเหมือนเดิม เอาคีมล็อกจับไปตึงๆนี้ แต่ที่จริงเขาห้ามใช้คีมล็อกนะครับ เพราะว่าเกลียวมันจะเสีย เพราะพวกนี้เป็นทองแดงหัวมันจะเสียนะครับ ถ้าใช้ก็เบาที่สุดนะครับ หมุน หมุนให้แค่ตึงนะครับ หมุนให้แค่ตึง ตัวนี้เราก็สวมเข้าไปเหมือนเดิมเราต้องกดเข้าไปด้วยนะครับ บางคนเขากดเข้าตรงๆมันก็เข้าได้นะครับนะ แต่เรากดไปด้วยหมุนไปด้วย โอเค อันนี้ได้แล้วนะครับ ได้ละเป็นสวิตช์ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟ แต่ถ้าตัวจะจ่ายไฟมาตัวนี้นะครับ ตัวจ่ายไฟก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเชื่อมนะถ้าจะต่อไฟ ไฟมันออกมาออกจากตรงนี้นะครับ ออกมาตัวนี้ถ้าเราจะต่อมาสายมิกนี่มันแล้วก็หมุนเข้าไป บางคนว่าเอ๊ะสายอะไรสายอะไรลุงเจริญมาใหม่ก็งงซื้อมาใหม่ หลังซื้อมาวันเมื่อวานนี่แหละต่อก็งงนะครับ ไฟมันจะออกตรงนี้เข้ามาตรงนี้แล้วมาหาสายตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะเชื่อมก้านธูปธรรมดานะครับ เชื่อมก้านธูป ถ้าเราจะเชื่อมก้านธูปแล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกเชื่อม MMA นะครับ ถ้าเชื่อมก้านธูปอย่างนี้เชื่อม MMA ลุงเจริญก็เชื่อมมาตั้งหลายปีแล้วเพิ่งรู้ชื่อมันนี่แหละ <laughs> มีตู้เขาใหม่ๆแต่ถ้า อันนี้ถ้าจะเชื่อม มันเชื่อมไปหลายอย่างนะครับ เชื่อม TIG เชื่อม CO2 CO2 ก็คือลวดเมื่อกี้นะครับ อันนี้เขาเรียกเชื่อม MMA นะครับ MMA ใช้ก้านธูป เดี๋ยวลุงเจริญจะเชื่อม ก้านธูปดูก่อนเนาะ อันนี้ครับก้านธูปนะครับ สายดิน สายดิน สายดินตัวนี้นะครับ ไฟยังไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติด เดี๋ยวเราต้องไปหาดูไฟหน้าตู้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ CO2 นี่ MMA ก็จะกดไปเรื่อยเนาะ อันนี้เชื่อมมิก เชื่อมมิก น่าจะมิกผสมนี่แหละครับ อันนี้ CO2 อันนี้ CO2 แก๊ส CO2 แล้วก็อันนี้ CO2 0.8 นะครับ แก๊ส CO2 เชื่อมฟลักคอนะครับ ฟลักคอ อันนี้ฟลักคอ 1.0 กลับมานี่ อันนี้คือ MMA เชื่อมลวดเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู MMA ตัวนี้ก่อน อันนี้นะครับ ข้างบนนี้ไฟมันจะออกที่เดียวนี้ อันนี้เราสายเชื่อมต่อไปก่อน อันนี้ก็ข้างล่างนี่คือสายดินนะครับ สายนี้ไม่ต้องสลับ สายดินตลอดกาล นี่สายดินนะครับ อันนี้คือไฟ MMA นะ เป็นเชื่อมลวดเชื่อมก้านธูปธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมก้านเชื่อมธรรมดา ไฟติดนะครับ อันนี้ไฟ 100 ลองเชื่อม เราแต้มรอบกัน โอเคนะครับ เชื่อมได้ดีเลยนะครับ ไฟนิ่ง ไม่ต้องใช้ไฟเยอะครับ ไฟแค่ 100 เดียวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไฟก็นิ่งดีนะครับ ไฟนิ่งก็คือ เห็นรอยเชื่อมไหม รอยเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับ รอยเชื่อมดีนะครับ ไม่มีขี้ ไม่มีขี้ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเชื่อม CO2 ดูนะครับ CO2 ไฟเราเพื่อความปลอดภัยเราปิดสวิตช์ก่อน แล้วเราหมุนตัวนี้ออก หมุนออกปุ๊บเอาสาย นี่สาย เหมือนที่ลุงเจริญบอกอะ พอสายไฟออกมานี่ เข้ามานี่ เข้ามาตัวนี้แล้วมาหาสาย CO2 นี่ CO2 นี่ไฟแรงมาก ลุงเจริญต้องเชื่อม เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน เนี่ย ถ้าเชื่อม CO2 เราต้องเลื่อนมานี่นะครับ อันนี้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่อง MIG อันนี้เป็น CO2 นะครับ อันนี้ CO2 เดี๋ยวลองเชื่อม CO2 ดู เจริญก็ยังไม่ถนัดนะ ยังไม่เคยเชื่อมเป็นจริงเป็นจังนะ เชื่อมเล่นๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องจ่อตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็พอเชื่อมได้นะครับ แต่ยังไม่สวย เพราะว่าลุงเจริญก็เชื่อมครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกยังไม่เคยเชื่อมเป็นจริงเป็นจัง โอเค แต่เห็นที่เขาเชื่อมใน YouTube ดีมากเลยนะครับ แผลสวย ที่เขาเชื่อมรถยนต์ เชื่อมมอเตอร์ไซค์ เชื่อมอะไรมาเนี่ยนะครับ ออกมาจากโรงงานเนี่ย เขาบอกว่าใช้ตู้ CO2 ทั้งนั้นเลย ลุงเจริญก็อยากได้นะ อยากลองเชื่อมดูนะครับ คิดว่าพัฒนาต่อไป ฝึกต่อไปมันคงจะดีนะครับ น่าจะดีมากๆด้วย แต่อันนี้ลวดเชื่อม ซื้อตู้เขาแถมลวดเชื่อมมา แต่ก็ดีนะครับ ดี แต่ว่าถ้าเราซื้อจะดีกว่า ถ้าของแถมนี่มันจะดีน้อยกว่านะครับ ถ้าเราสั่งซื้อเนี่ย ลุงเจริญก็สั่งซื้อไปแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะครับ ตอนนี้ซื้อถังแก๊สมาแล้ว ทั้งหมดก็น่าจะ 10,000 นะครับ ถังแก๊ส CO2 ก็ 5,000 นะครับ แล้วก็ตู้นี้ 4,000 กว่า ซื้อเกซื้ออะไรอีกนะครับ พัฒนาต่อไปนะครับ ว่าเผื่อเราจะได้เป็นช่างฝีมือ เขาบอกว่าช่างฝีมือที่ดี ช่างฝีมือที่ดีต้องมีเครื่องมือที่ดีนะครับ โอเคนะครับ ลองอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงเจริญถ้าเชื่อมเก่งๆ ก็จะมารีวิวอีกทีนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ